ฟิตติ้งเรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องล่าสุดของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ละครเรื่องเมืองแก้ว ได้พระนางคู่นี้มาประกบคู่กันครั้งแรก สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ฟิตติ้งละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับละครเรื่องใหม่ของทางช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองกับละครเรื่องเมืองแก้วนั่นเองนะครับผมสำหรับเมืองแก้วเป็นบทประพันธ์ของสีฟ้าบ่งบอกเรื่องราวถึงว่าไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนมนุษย์มักเรียกร้องหาความเป็นธรรมเหตุผลนี้เพราะว่าความไม่เป็นธรรมนั่นเองการฉ้อราษฎร์บังหลวงเกิดในสังคมไทยอยู่เสมอนักศิษย์นักการเมืองท้องถิ่นโดดเล่นงานว่าฉ้อราษฎร์บังหลวง ทั้งที่ความเป็นจริงเขาเป็นเพียงแค่แพะรับบาปจนต้องหนีออกจากสังคมไปอยู่กับพวกชาวกะเหรี่ยงและทำให้เขาเกิดการต่อต้านสังคม ในเมืองเป็นอย่างมาก ภาวนีครูสาวรุ่นใหม่ไฟแรงดีกรีนักเรียนนอกจบจากประเทศฝรั่งเศสผู้มีอุดมการณ์ที่เที่ยงตรงได้กลับมาเป็นครูที่จังหวัดรัตนบุรีทำให้เธอพบปัญหานานาประการที่ไม่ชอบมาพากลจากคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดคืออัมพันธ์ดำรงซึ่งมีหน้าที่เป็นตำแหน่งนายกเทศมนตรีซึ่งเป็นลุงของเธอนั่นเองรวมไปถึงครูอาจารย์ที่โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดที่เธอสอนอยู่ซึ่งบุคคลเหล่านี้มองเธอเป็นคนแค่แปลกแยกเพราะเธอต่อต้านโต้แย้งในทุกเรื่องที่ไม่เป็นธรรมโดยนายศิวะนักธุรกิจที่ทำความดีแต่เบื้องหน้าส่วนเบื้องหลังได้ติดสินบนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับสัมปทานประมูลการทำถนนเดินรถสองแถวสร้างศูนย์การค้าโดนขับไล่โรงเรียนให้ไปอยู่เขตนอกเมืองนั่นเอง นับประเด็นที่ทำให้ภวานีทนไม่ได้เธอจึงพยายามต่อสู้เพื่อลดช่องว่างและความแตกต่างความเหลื่อมล้ำของสังคมนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ว่าสังคมนี้แต่ถ้าไม่สามารถที่จะทำสำเร็จได้อย่างไรก็ตามตัวเธอเองก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะไม่ละทิ้งในอุดมการณ์เพราะเธอมีผู้ร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคนที่จะไม่ทิ้งให้เธอต่อสู้ไปคนเดียวนั่นก็คือนักศิษย์เขาและเธอจะอยู่ในโลกที่พวกเขาตีวงกั้นตัวแบบนี้ตลอดไป หาได้ไม่ ถึงแม้ว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมจะทำให้เขาต้องเจ็บแค้นขมขื่นขนาดไหนต้องยอมนิ่งมองดูความอยุติธรรมในบางครั้งทั้งที่เกิดแก่ตัวเองและผู้อื่นและเขาเกิดมาเป็นมนุษย์มีใครคนหนึ่งเคยให้คำนิยามไว้ว่าสัตว์สังคม ซึ่งหากใครฉลาดสามารถเอาเปรียบเทียบผู้อื่นได้มากกว่าก็ดูเหมือนจะอยู่ได้อย่างสุขสบายมากกว่าจริงแท้หรือไม่ ติดตามชมละครเรื่องเมืองแก้วได้เร็วๆนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี นั่นเองนะครับผมแสดงนำโดยเข้มหัสวีมาประกบคู่กันครั้งแรกกับพิงค์พลอยประภาวดีนั่นเอง